ปวดฟันควรรักษารากฟันหรือควรถอนฟัน วันนี้ไปฟังคำตอบกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าวันนี้เรามาถามหมอปั่นดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีคำถามจากทางบ้าน ปวดฟันควรรักษารากฟันหรือถอนฟันดีครับ ถ้าปวดมาแล้วนะ
ปวดมาแล้วอ่ะเอ่อในในการปวดฟันต้องดูก่อนว่าสาเหตุในการปวดคืออะไร
อืม อ่า
ในการปวดมีหลายอย่างเอ่ออาจจะเป็นฟันผุที่ลึกมากๆก็ทำให้ปวดได้เหมือนกันหรือว่าฟันที่มันแตกออกเป็นสองเสี่ยงเลยก็ปวดได้เหมือนกันหรือว่าคนไข้ที่มีโรคเหงือกเกิดขึ้นมาก็จะทำให้ปวดได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นขั้นหนึ่งคือต้องมาตรวจก่อนว่าเกิดจากอะไรนะครับถ้าเกิดสมมติเป็นในกรณีของอ่าฟันที่มันผุถึงโพรงประสาทฟัน
ครับ อ่า ครับ
อ่าส่วนมากเคสพวกนี้จะสามารถ รักษารากฟันทำเดือยทำครอบเก็บเอาไว้ได้นะครับก็จะมีประสิทธิภาพประสิทธิภาพในการรักษาสูงอัตราการสำเร็จสูงแล้วก็อายุค่อนข้างยาวแต่ถ้าเกิดว่ารอยผุลงไปลึกมากๆถึงขอบกระดูก
อ่า ครับ อ่า ครับ ครับ
หรือมันแตกมากๆถึงขอบของกระดูกเนี้ยการที่มันจะเก็บรักษาไว้อาจจะไม่ค่อยคุ้มละ
ครับ อ่า
ครับผม โดยส่วนตัวเองจะส่วนมากจะบอกคนไข้ว่าจะมองว่าถ้าเกิดดูแล้วฟันอยู่ได้สักห้าปีเนี่ยก็เก็บสำหรับผมนะผมผมรู้สึกว่ามันคุ้ม
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าดูแล้วโหเคสนี้อยู่ได้ปีเดียวผมถ้าเป็นลักษณะนั้น การถอนออกใส่รากฟันเทียมอาจจะตอบโจทย์มากกว่า
อ่า นะครับ
ใช่ครับ
ดูสาเหตุอันหนึ่งคือปวดฟันมา
อ่าใช่ดูสาเหตุ
ปวดอะไร ถ้าปวดฟันเนี่ยอาจจะถ้าผุไม่ลึก
ถ้าผุไม่ลึก
ถ้าปวดมาแล้วผุไม่ลึกก็อาจจะ
รักษารากฟัน
รักษารากได้
ทำเดือยทำครอบ
ทำในทำครอบอันนี้อัตราความสำเร็จน่าจะดี
ดีครับ
แต่ถ้าผุลึกๆแล้ว
ลึกๆแล้วหรือว่าแตกลงไปลึกๆแล้วอันนี้อัตรารอดอาจจะต่ำลงมา
อ่า อาจจะเชียร์อาจจะแนะนำว่าเป็นถอนดีกว่า
ใช่ครับใช่
อ๋อถอนแล้วก็ค่อยทำรากเทียม
ใช่ครับ
ก็ก็วางแผนดีๆก็ประสิทธิภาพก็ใกล้เคียงกัน
ใช่ครับ
ทีนี้พี่หมอรู้สึกว่าพูดง่ายๆคือถ้ามันผุไปลึกเนี่ยมันก็คงคล้ายๆกับบ้านเรา คือปลวกมันมากินถ้าแค่ข้างบนตัวบ้าน
อ่า ครับ
ก็เอาข้างบนออกแต่เสาบ้านยังดีอยู่
ใช่ครับ ใช่
ก็คือรักษารากแล้วก็ทำครอบไปเก็บบ้านไม่ได้
ใช่ครับใช่
ใช้เสาเดิม แต่ถ้ามันปลวกมันกินไปถึงรากแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้คือถอนใช่ไหมฮะ
ทุบทิ้งแล้วสร้างถมดินสร้างใหม่ดีกว่า
อ่าพูดง่ายๆคือ
ใช่
ถ้าปวดฟันไปแล้วเนี่ยก็ดูว่าลึกแค่ไหน เก็บได้เก็บเก็บไม่ได้ก็เอาออกทีนี้ปวดอย่างอื่นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ปวดใจ
เอ้ยไม่ใช่ดิปวดเหงือก
อ๋อ อ๋อปวดเหงือกถ้าเกิดว่าปวดเหงือกก็คือต้องมาให้หมอดูก่อนว่า โรคเหงือกเนี้ยมันดำเนินไปลุกลามรุนแรงแค่ไหนครับผม
อ่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการ โรคเหงือกที่อยู่ในขั้นต้นอยู่
ครับ
นะครับเราอาจจะสามารถรักษาโรคเหงือกแล้วพยายามเก็บมันเอาไว้ได้
ครับ
ครับผมแต่ถ้าเกิดโรคเหงือกมันลุกลามไปจนถึงขั้นที่ว่าปวดบวมเป็นหนองโยกจะหลุดอยู่แล้วอันนี้ก็คือคงต้องเอาออกจริง
อันนี้ ถ้าปวดเหงือกเนี่ยก็อาจจะต้องมารีบพบคุณหมอโรคเหงือกอ่าที่สำคัญคืออย่าคิดเอาเองนะครับ
ๆใช่ครับ
บางทีปวดเอ้ยฉันหายปวดแล้ว
อ่าใช่ไม่ได้เพราะว่าส่วนมากพวกนี้ก็คือมันจะเป็นไปไหนหาย
อ่า
ยิ่งถ้าเรารอนานถึงเวลาที่มันต้องถอนมันติดเชื้อไปเยอะมากๆแล้วเนี่ยกระดูกที่เราจะ มาใช้ทำรากฟันเทียมทีหลังมันจะหายไปเยอะมาก
อ่าปวดเหงือกนี่อันตรายกว่าปวดฟันอีกรีบมาเช็คนะครับว่าเพราะว่าถ้ามัน
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายหายแล้วคนไข้ไม่มาทีนี้รุน
ใช่ จะจะเรื่องใหญ่เลย
รุนแรงกว่าอ่านะครับแล้วในกรณีที่มันปวดจากแบบฟันแตกครับเมื่อกี้มีอ่ะมีที่อันที่หนึ่งเดี๋ยวสรุปนี่
ครับผม ครับผม ฟันผุ
ฟันผุอันที่สอง
ฟันแตก
ฟันฟันแตก
ไอ้สามก็คือโรคเหงือก
โรคเหงื่อเราพูดหนึ่งกับสามแล้วพูดสองอ่ะ
ครับผม อ่ะก็คือในส่วนของฟันแตกเนี่ยเอาจริงมันต้องเริ่มก่อนว่าจากฟันร้าวก่อน
ครับ
ก่อนที่ฟันมันจะแตกมันมักจะร้าวนะครับทีนี้เราต้องมาดูกันว่าสมมุติถ้ามันเริ่มมีการร้าวเนี่ยมันร้าวเข้าไปถึงชั้นไหนของฟัน
ครับ ครับ
นะครับผมถ้าเกิดสมมติมันร้าวอยู่ที่ชั้นบน ในบางกรณีเราแค่อุดก็จบเลยครับแต่ถ้าเกิดร้าวมาลึกมากถึงโพรงประสาทฟันก็จะเป็นต้องมีการรักษารากฟันช่วยทำเดือยทำครอบแล้วนะครับหรือว่าถ้ามันร้าวลงไปถึงกระดูกถึงตรงรากฟันเลยเนี่ยอันนี้ก็คงจุดจบคือก็ต้องเอาออกเหมือนกันแล้วก็ใส่รากฟันเทียมแทน
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ
ครับผม
พูดง่ายๆของหมอปั่นก็คือการรักษาเนี่ยคือพยายามเก็บฟันให้มากที่สุดแต่ถ้ามันเก็บไม่ได้ก็เป็นรากเทียมไปถอนไปเนาะ
ใช่ครับ ก็ต้อง ใช่ครับผม ใช่
ทีนี้หลักๆก็คือต้องดูที่สาเหตุ
ใช่แล้วความรุนแรงของโรค
อาจจะเป็นสาเหตุเดียวกันนะเช่นร้าวเหมือนกันแต่ถ้าร้าวรุนแรงมาก
ใช่ ใช่ครับ
ก็รักษาไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่
อ๋ออันนี้คืออย่าคิดเอาเอง อันนี้คืออย่าคิดเอาเองอ่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราปวดแล้วหมอปั่นฝากเลยถ้าปวดแล้วคืออย่าพยายามรอจนหายแล้วค่อยมา
ใช่ใช่ ครับ ใช่สามารถมาได้เลยการที่เราบอกว่าสมัยก่อนที่บอกว่าถ้าปวดฟันอย่าเพิ่งมาหาหมอให้รอก่อนอันนี้เป็นความเป็นความเชื่อที่
ใช่ไหม
นานมามากแล้ว
โบราณไปแล้วอ่า
ครับผมนานมากแล้วปัจจุบันการศึกษามาเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช่การติดเชื้อที่เฉียบพลันเนี่ยสามารถถอนได้อยู่แล้วถ้าเกิดสมมุติมันปวดบวมมามันสามารถจัดการ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นถอนหรือจะรักษารากฟันหรือจะอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ครับผม
อาจ พูดง่ายๆคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนพี่หมอแก่กว่าไง <laughs> ต้องบอกก่อนไว้ก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เขาบอกว่าถอนฟันตอนปวดเนี่ยมันมันไม่ค่อยดี
อ่าครับ
เพราะว่ายาชาสมัยก่อนอ่ะมันเอาไม่อยู่
อ่าครับ
อ่าแต่สมัยนี้คือแทบจะแบบฉีดปุ๊บชาปั๊บเลย
ครับ
ทุกอย่างมันแตกต่างไปกันไปค่อนข้างเยอะแล้ว
ครับผม
นะครับก็ถ้าปวดก็คือรีบมาหาคุณหมอ
ใช่มาตรวจก่อน
นะครับ ทีนี้เรามาสรุปให้ผู้ชมทางบ้านฟังกันดีกว่าครับว่าถ้าเราปวดฟันแล้วทำยังไงดีครับ
ครับผมก็ถ้าเกิดมีอาการปวดฟันแล้วควรจะต้องรีบมาตรวจให้ทันตแพทย์ตรวจให้นะครับเอ่อเพราะว่าการรักษาเนี่ยถ้าโรคมันยิ่งดำเนินรุนแรงขึ้นเท่าไหร่การรักษาก็จะเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นแล้วก็จะเจ็บตัวมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นรีบมาตรวจจะได้หาสาเหตุแล้วก็รักษาได้ถูกจุด
อ่ารีบปวดปุ๊บรีบมาดีกว่า
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อเยี่ยมไปเลยครับจบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครมีคำถามคอมเมนต์ได้นะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ